สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเยี่ยมแดนใต้ รายการเยี่ยมแดนใต้มี ลักษณะการจัดคือการนำ ท่านผู้ชมไปชม เยี่ยมชมและให้กำลังใจกับ พุทธศาสนิกชน พระภิกษุและประชาชนทั่วไปในเขต3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นหลักครับ วันนี้เป็นทริปแรกเป็นไฟล์แรกเลยนะครับที่รายการเยี่ยมแดนใต้นำเสนอกับพวกท่าน วัดแห่งนี้นะครับคือวัด เทพนิมิตร หรือวัดบ้านกลางนะครับอยู่ที่อำเภอปานาเละนี้ วัดแห่งนี้เดิมมีพระจำวัดสองรูปนะครับคือท่านเจ้าวาดองค์หนึ่งและก็พระลูกวัดองค์หนึ่งนะครับพระครูเทว สถิตเทวธรรมชัยและพระยานธรรมปโลครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับประมาณสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันที่24 มกราคมพระลูกวัดก็ ประสบเหตุร้ายถึงกับมรณภาพไปในที่เกิดเหตุ และท่านเจ้าอาวาสคือพระครูสถิต ก็ตกใจขณะนี้อาพาธรักษาตัวอยู่ที่ โรงพยาบาลปานาเละ วัดแห่งนี้หลังจากรับฟังจาก ชาวบ้านรับฟังจากทุกๆที่นะครับเพราะเป็นวัดที่มีอายุเก่าแก่ มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับโบสถ์ ก่อสร้างโดยสถาปัตยกรรมตั้งแต่สมัยอยุธยาทั้งเก่ามากแล้วก็ สวยมากแต่จะสวยยังไงเก่ายังไงนะครับ แล้วก็มีประวัติความเป็นมายังไงครับขอเชิญท่านผู้ชมตามผมมาเลยครับเชิญครับ ครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ผมกำลังเดินเข้ามาในบริเวณวัดบ้านกลางหรือวัดเทพนิมิตรครับ ถ้าเปรียบเทียบกับวัดในภูมิภาคอื่นอาจจะเป็นภาคกลางหรือภาคเหนือภาคอีสาน คงแตกต่างกันนะครับท่านดูจากทางซ้ายมือผม นะครับ <laughs> แล้วก็ ทางด้านขวาด้วย คือเป็นป่าสภาพเป็นป่า ป่าโปร่งนะครับต้นไม้ยัง ร่มรื่นเย็นสบาย แตกต่างกับ วัดอื่นไปอย่างมาก แต่มองเข้าไปนะครับเริ่มมองเข้าไปก็เห็นพระอุโบสถซึ่ง มี สถาปัตยกรรม แตกต่างกับวัดอื่นที่ผมเคยมีประสบการณ์พบเห็นมา อยากจะให้ท่านผู้ชมดูที่หลังคาของโบสถ์นะครับพระอุโบสถ ได้ข่าวว่าทำจากไม้นะครับไม่ใช่กระเบื้อง อิฐหรือกระเบื้องดินเผา ครับ แล้วก็ทางซ้ายมือนะครับผมรับฟังจาก ชาวบ้านมาว่าเป็นศาลาฉัน นะซึ่งขึ้นทะเบียนกับกรมศิลปากรไว้แล้วว่าเป็น โบราณสถาน นี่เป็นบ่อน้ำตั้งแต่รุ่นโบราณนะครับเนี่ย ยังมีน้ำอยู่ไหมเอ่ยโอ้ยังมีน้ำนะครับ ครับอิฐลักษณะอิฐนะครับลักษณะอิฐ ก้อนใหญ่มากแตกต่างกับอิฐในปัจจุบันก้อนขนาดนี้ครับนี่ที่ยังไม่มีปูนครอบนะครับนี่จะเห็นชัด อิฐนะฮะ อิฐในปัจจุบันนี้ดูที่ขอบบ่อนะครับ ครับ ยังมีน้ำท่าสมบูรณ์นะครับอิฐก้อนใหญ่มาก ครับเถิดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมตามมาครับ นี่คงเป็นศาลาในสมัยก่อนนะครับ แปลกตาดีสำหรับคนภาคกลาง ภาคภูมิภาคอื่นๆขณะนี้ไม่มีพระจำพรรษาเลยนะครับที่นี่ท่านเจ้าอาวาสก็อาพาธอยู่ที่โรงพยาบาลพระลูกวัดก็มรณภาพไปแล้ว ขอเชิญมาเลยครับ อยากให้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับสังเกตที่เสมารอบวัด และรอบพระอุโบสถโทษทีครับรอบพระอุโบสถแล้วก็ลักษณะเสา ลักษณะหลังคานะครับ ลักษณะช่อฟ้า ผมก็ต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมผมไม่มีความรู้ทางด้านนี้โดยเฉพาะแต่ว่า รับทราบในฐานะเป็นพุทธศาสนิกชนว่าความงามของพระอุโบสถที่นี่ ก็เป็นที่น่าเสียดายอย่างมากถ้าเราจะสูญเสียพระอุโบสถแห่งนี้ไป สูญเสียความเป็นไทยความเป็น พุทธของพวกเรา ครับเชิญตามมาครับดูใกล้ๆดีกว่า ครับผมขณะนี้ผมก็ได้มายืนอยู่ที่บริเวณหน้าพระอุโบสถนะครับแล้วก็พบกับ เจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ดูแลรักษาพระอุโบสถอยู่นะครับ สิบตรีวัชราไทยแก้วสวัสดีครับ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 ครับ
ใจแก้วครับครับสวัสดีครับ
ก็ขออนุญาตถามประวัติส่วนตัวก่อนเป็นคน
จังหวัด
อุดรหนองคายเมืองกาญคนที่ไหนครับ
คนจังหวัดตรังครับ
อำเภออะไรครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ
ครับผมอ๋อ
อำเภอเมืองเป็นคนตำบล
แล้วทำไมผอมที่นู่นมีไม่มีหมูปิ้งกินหรือหมูย่าง
หมูย่างหมูย่างครับหมูย่างเมืองตรังครับ
แล้วที่นี่ไม่มีอะไรกินเลยเหรอ
กับประมาณเยอะ
ชาวบ้านเนี่ย
<laughs> ครับ
ก็ต้องให้พ่อแม่พี่น้องส่งหมูย่างมาบ้างนะครับผู้หมูเราผอมแย่เลยแล้วแนวทางรับราชการไงครับถึงว่ามาอยู่หน่วยงานนี้
ครับผมเป็นนานเกณฑ์ตั้งแต่ปี51 เป็นนานเกณฑ์อยู่ที่
โอ้ มันเกณฑ์นานแล้วนี่ปี57นะ51ถึง57
51ครับถึงก็สมัคร ปทหารเกณฑ์ปั๊บสมัครทหารพรานต่อเป็นอสตปอาสาสมัครทหารพรานถึงก็ไปสอบของหนุนได้ที่ตรงที่ปล15
ครับแล้วเอาถามตรงๆเงินเดือนพอใช้นะ
ถึงก็ลง พอใจครับ
พอใช้อ๋อเขาจะเพิ่มให้ไม่เอาแล้วนะ
ครับ เพิ่มมองอีกแล้ว
เฮ้ยบอกพอแล้วก็แล้วกันไปยิ้มแย้มแจ่มใสบอกว่าเงินเดือนพอแล้ว
<laughs>
แล้วในฐานะคุณเป็นนับถือศาสนาอะไรเนี่ย
พุทธครับ
แล้วน้องอีกคนนับถือศาสนาแล้วน้อง
อิสลามครับครับ
แล้วน้องชื่ออะไรขออนุญาตชื่อไม่เห็นชื่อ
อ๋อสตพรอซิเซมะครับ
เหรอครับเป็นอิสลาม
ครับ
เราอยู่ที่ไหนบ้านอยู่ที่ไหน
อิสลาม บ้านอยู่อำเภอบาเจาะครับ
ครับโอ้โหครับแล้วคุณเป็นอิสลามแล้วเขาใช้คุณมาเฝ้าโบสถ์ไม่รู้สึกไงบ้าง
ครับ
ไม่รู้ใจ
ก็ทำแบบ
หน้าที่ครับ
ทำตามหน้าที่ครับ
นะครับอ๋อ ก็วันหลังเขาก็ใช้คุณไปเฝ้ามัสยิดบ้างไม่เป็นไรนะ
ไม่ครับหน้าที่ครับครับ
ก็แสดงว่าหน้าที่กับศาสนาศาสนกิจเราแยกกันได้
แยกกันได้ครับ
เรียกกันได้ครับ
แล้วเป็นไงครับสถานการณ์ที่นี่ตอนนี้ไม่มีพระเลย
ก็ เยี่ยมเยี่ยมครับถึงก็มีการสูญเสียด้วยก็ต่างคนก็ต่างทำใจกันไม่ได้อยู่เล็กๆน้อยๆครับทั้งลูกน้องทั้งรักอาจารย์เขาเสีย
ตอนสักครู่เนี่ยผมไปสัมภาษณ์ที่วัดศรีสุดาจันทร์ผมแนะนำแล้วบอกไม่มีไรหรอกไม่มีพระสงฆ์ก็ได้
ครับ ครับ ครับ
เป็นไรเป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์ก็ได้อยู่กันเองคุณก็ได้ไหม
อยู่ อยู่ก็อยู่ได้นะครับแต่ว่า ผมกลัวครับกลัวเขา
อ๋อ
จะมาทำลายจุดนี้เพราะว่าเป็นบทเป็นร้อยปีครับ
อ๋อ อืม
บทร้อยปี
อืม
ท่านผู้บังคับบัญชาของผมก็เคกำชับมาไป
หมายเขายืนยันมาแล้วบอกว่าไม่ได้ต้องมีพระต้องให้ทางราชการหาพระมาให้
ครับ ครับ ครับ
นะแต่ว่าถ้าไม่เป็นไร
ครับ
ก็ต้องมีพระสักวันหนึ่ง แล้วการที่จะมาอยู่ดีๆมาทำลายพระทำลายวัดทำลายโบสถ์ผมว่ามันไม่ใช่แนวทางโดยเฉพาะในทางศาสนาอิสลามนี่บทเรียนว่าเรียนศาสนา
ก็เรียนมาเหมือนกันครับคือว่าแนวทางของที่จริงของหลักศาสนาแล้วมันไม่ใช่ถูกต้องแบบนั้นครับ
แล้ว
คือหลักการที่จริงก็ฆ่ากันเขาไม่ให้ฆ่ากันเองครับ คือทำร้ายกันไม่ได้ครับ แนวทางที่ถูกต้องทางศาสนาครับ
นะครับ แล้วจะยังไงดีเนี่ยผมเองก็เป็นคนจากมาจากกรุงเทพ มาถึงที่นี่มาชื่นเห็นแล้วก็ชื่นชมอุโบสถมาชื่นชม พุทธศาสนิกชนที่นี่ที่เขา รักนับถือพระพุทธศาสนาแต่ว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเนี่ยในฐานะคุณวัชราเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่อยากจะให้มันเป็นยังไงวันข้างหน้าอย่างนี้
ครับ ผมอยากให้พี่น้องแต่พุทธหรืออิสลาม อยากมันจับมือร่วมกัน อยู่แบบว่าไม่แบ่งแยกกันอยู่อย่างเหมือนพี่เหมือนน้อง ผมอยากเห็นภาพนี้มากๆเลยครับ
จับมือกันยังไงไม่รู้จะจับกับใคร
คือ ครับคือแบบว่า ไม่อยากให้มีเหตุการณ์ครับเหตุการณ์แบบนี้ยิงพระมั่งแต่นู้นมั่งระเบิดเจ้าที่ทหารมั่งรับยิงมั่ง
แต่ระยะหลังนี้ผู้ที่สูญเสียก็เป็นคนที่นับถือศาสนาอิสลามไม่ใช่เหรอครับ
ครับ
ครับส่วนมากเป็นศาสนาอิสลามครับ
แล้วคุณคิดว่าในฐานะคุณเป็น มุสลิมเนี่ยบ้านอยู่บาเจาะเนี่ยมองปัญหานี้ยังไงในความเห็นส่วนตัวของคุณ
คือผม ในพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ที่ผมอยู่นั้น คือผมก็ คิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มัน10 ปีแล้วนะครับ
นานละ10 ปีตั้งแต่ 47
10 ปีแล้ว แต่ก็ยังแก้กันไม่ได้ครับ
ตั้งแต่คุณอายุเท่าไหร่ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่
ผมอายุ39เลยครับ
39ตอนนั้นก็29ยังเด็กๆเลย
แต่ก็จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังแก้ไม่ได้ครับไม่รู้ว่าต้นเหตุมันจากอะไรครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ
ไม่เข้าใจ <laughs> แล้วคนตรังนะครับคนตรัง
ก็
จะมองปัญหางี้มันจะจบไหมคิดว่าจะจบไหม
ผมว่ายังยากครับ
ยังยากนะ
ยังครับยังยากยังอีกนานครับผมว่า แต่ผมว่ายิ่งอยู่ก็ ยิ่งหนักครับดูแล้วครับ
ก็ เราก็พยายามอย่างดีนะกันนะครับเพราะว่าเราก็ให้ขวัญและกำลังใจช่วยได้นะเท่านั้นเองเพราะเราเป็นสถานีแค่สถานีโทรทัศน์นะครับและในโอกาสนี้ขออนุญาต นะครับก็ ขออนุญาตเป็นให้ จาก พระพรหมวชิรญาณนะครับเจ้าอาวาส WBTVwatyannawa กรรมการมหาเถรสมาคมประธานมูลนิธิพระรัตนตรัยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารขอ ให้ขวัญและกำลังใจกับพี่น้องทหารพี่น้องข้าราชการที่อยู่ในพื้นที่นี้นะครับคุณมารับด้วยก็ได้ นะ <laughs> ครับรับแล้วไปแบ่งกันนะครับอย่าทะเลาะกันนะครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมยืนอยู่บริเวณหน้าพระอุโบสถของวัดเทพนิมิตร สภาพ ค่อนข้างเก่าและก็ชำรุด ครับ ผมมองเข้าไปก็เป็นมองเห็นพระประธาน3 องค์ครับแล้วก็มี เครื่องที่นอนของท่านเจ้าวาดซึ่งขณะนี้อาพาธ อยู่ที่โรงพยาบาลปานาเละ ภาพผนัง เป็นภาพที่ค่อนข้างแปลกตาสำหรับผมนะครับเดี๋ยวเชิญท่านผู้ชมตามผมมาดูเลยครับ พระประธานในโบสถ์ ค่อนข้าง โบราณจริงนะครับเก่าจริงแล้วก็ภาพฝาผนัง นะครับเป็นแบบในยุคสมัยอยุธยานะครับผนัง หน้าต่างนะครับหน้าต่างเป็นไม้ชิ้นเดียว ไม้ชิ้นเดียวแล้วเปิดปิดด้วยสลักไม้นะครับไม่มีโลหะ นะครับสลักไม้ มองเห็นนะครับสลักไม้ เป็นแบบสถาปนิกหรือแบบเทคโนโลยีในสมัยนั้นจริงๆ ครับแล้วก็ในสถานการณ์ปัจจุบันท่าน เจ้าวาดและก็พระลูกวัดก็จำวัดที่ ในพระอุโบสถนี่นะครับแต่ขณะนี้ท่านอาพาธอยู่ที่โรงพยาบาลปานาเละเพราะว่าท่านตกใจจากเหตุการณ์ที่พระลูกวัดถูกลอบทำร้ายจนถึงแก่ชีวิต ก็เชิญท่านผู้ชม ชมนะครับ ก็ในฐานะพุทธศาสนิกชน ก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายถ้าจะช่วยให้พุทธศาสนายืนดำรงอยู่ได้ในภูมิภาคนี้พวกท่านก็ต้อง ช่วยกันครับจะช่วยกันยังไงก็ มาปรึกษากันครับขอบคุณมากครับ
โอ โอปากใต้บ้านเรา โอโอปากใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา
ตอนนี้ผมจะนำท่านผู้ชมมาพบกับท่านเจ้าคณะอำเภอ ผู้ที่เป็นผู้ดูแลคณะสงฆ์ในอำเภอนี้ทั้งหมดครับติดตามมาเลยครับ กลับมาพบกับรายการเยี่ยมแดนใต้อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ผมพาท่านผู้ชมไป ก็เยี่ยมชมวัดเทพนิรมิตซึ่งเป็นวัดที่ มีสภาพเก่าทรุดโทรมสมควรที่เราชาวพุทธศาสนิกชนจะต้องให้การดูแลแล้วก็บำรุงรักษาครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่อีกครั้งหนึ่งที่ผมจะขอนำท่านผู้ชมมาพบกับผู้ที่ มี อำนาจหน้าที่ในการดูแล ภิกษุสงฆ์ในเขตพื้นที่นี้และก็ดูแลวัดเทพนิรมิตวัดศรีสุดาจันทร์ที่อยู่ในเขตอำเภอปานาเละนะครับ หลวงพ่อที่ผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้พบก็คือ ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอปานาเละและเจ้าวาดวัดควนนอกครับ ปัจจุบันท่านมีอายุ 71 ปีพรรษาบวช 46 พรรษาและเป็นการศึกษาระดับนักธรรมเอกครับท่านพระครูท่านเจ้าวาดคือท่านพระครูพินิจสมณการครับนมัสการครับ
เจริญพร
หลวงพ่อขออนุญาตเรียกหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อก็อายุเยอะแล้วครับหลวงพ่ออยู่ที่จังหวัดนี้อำเภอนี้มานานยังครับ
อ๋อได้ ตั้งแต่ อุปสมบทมาก็อยู่ที่วัดนี้ตลอดมาไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนนะ
หลวงพ่อเป็นคนจังหวัดยะลาจังหวัดปัตตานี
อยู่ จังหวัดปัตตานีเนี่ยอยู่ตำบลควนเนี่ยแหละหมู่ที่2อำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีเนี่ยแหละบวชแล้วก็จำพรรษาอยู่ที่นี่เป็นประจำตลอดมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้
ตอนสมัยก่อนสภาพ วัดมีจำนวนมากขนาดนี้หรือว่าน้อยกว่านี้ครับสมัยที่หลวงพ่อยัง
เหมือนเดิมวัดในอำเภอนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะที่เป็นฝ่ายมหานิกายมีทั้งหมด14วัด
ครับ
ในอำเภอปะนาเระนี้ ทีนี้วัดทั้งหมดทั้ง14วัดนี้ ก็แยกย้ายกันอยู่ตามตำบลต่างๆในถิ่นที่ ทุรกันดารบ้างอยู่ในสถานที่ที่ มีชุมชน ไทยพุทธมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่พื้นที่นะ
หลวงพ่อดูแลวัดทั้งหมดกี่วัดครับ14วัด 14 วัดแล้วครับ
14 วัด 14 วัดทั้งหมด 14 วัด
แล้ว 14 วัดตอนนี้มีพระสงฆ์ที่เป็นพระสงฆ์ในจำวัดประจำอยู่สักกี่รูปครับ
ก็ทั้งหมด ถ้าบอกเป็นวัดก็ประมาณ28รูปในขณะนี้นะประมาณ28รูปที่มีอยู่
เอาประมาณก็ได้ประมาณ 28 รูป อาตมาเป็นพระสงฆ์อายุขนาดไหนครับอายุรุ่นหลวงพ่อหรือว่าอายุน้อยกว่า
ทั้ง อายุ ก็อายุไม่ได้รุ่นอาตมาทั้งหมดมีพระที่มีพรรษาน้อยๆก็มีอยู่นะแต่ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นพระครูสัญญาบัตรจะเป็นส่วนใหญ่
อ๋อเป็นผู้สัญญาบัตร
ใช่เป็นส่วนใหญ่
แล้วศาสนกิจที่จะต้องทำประจำเช่นทอดกฐินทอดพระป่างานบวชใน
ก็
วัดในเขตปานาเรศนี่ยังดำเนินการได้ตามปกติไหมครับหลวงพ่อ
ทอดกฐิน ในปัจจุบันนี้จะไม่ได้ตามปกติเพราะพระมีน้อยนะ
ครับ
ที่จำพรรษานั้นแต่ละวัดไม่ได้5รูปทั้งหมด
ครับ
บางวัดก็หลายปีมาแล้วที่เขา พระในโครงการของสมเด็จพระราชินี ที่ลงมาตามพื้นที่ในก่อนเข้าพรรษานะ
ครับ
ก็จะแยกย้ายกันลงมาตามวัดต่างๆ แต่ก็ ไม่ได้ทั่วถึง มีครบบ้างไม่ครบบ้างนะจำนวน5รูป
ครับคุยเรื่องพระแล้วคราวนี้คุยเรื่องญาติโยมครับกำลังศรัทธาของญาติโยมที่มีต่อพระพุทธศาสนาที่มีต่อพระภิกษุสงฆ์ที่มีต่อคุณเจ้าหลวงพ่อเนี่ยยังกำลังศรัทธายังเป็นยังไงบ้างครับหลวงพ่อ
ถ้าสำหรับประชาชนหรือพุทธบริษัทในพื้นที่ ยังมีความศรัทธา แน่นหนาเหมือนเดิมนะโยมมีความศรัทธาเหมือนเดิม แต่เป็นปัญหาอยู่เกี่ยวกับในขณะนี้นี่มีปัญหาอยู่เกี่ยวกับการ ที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย แต่ละวัดได้รับผลกระทบมากพอสมควรนะ บางวัดก็หนักนะโยมนะ พระก็โดนยิงขนาดจะเข้าหรือโยมที่โดน มาวัดในวันทำสวนะนี่ก็โดนยิงมาหลายปีที่ผ่านมานี่ หน้าวัดเลยล่ะเขาก็โดนยิงวัดมหิงตาราม
ครับก็ต้องขออนุญาตครับเรียนหลวงพ่อว่าคณะผมที่มาจัดทำรายการเยี่ยมแดนใต้ก็ไม่ได้ มาทำการสืบสวนสอบสวนว่าใครยิงกันหาเหตุการณ์ยิงครับผมรายการเยี่ยมแดนใต้ของสถานีโทรทัศน์
ใช่
WBTV เรามีหน้าที่มาให้กำลังใจพระคุณเจ้าให้กำลังใจพุทธศาสนิกชนแล้วก็มาสอบถามว่าทางวัดนี้ขาดเหลืออะไรทางกรุงเทพหรือทางพุทธศาสนิกชนที่จากภูมิภาคอื่นๆแล้วก็จะนำมา ช่วยเหลือเจือจานกันในฐานะเป็นพุทธศาสนิกชนครับผม
ถ้าการที่จะสงเคราะห์อนุเคราะห์นี่ ตามปกติที่ได้รับกันอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ อาศัยของวัดมีอยู่ของวัดพระธรรมกายเขา เดือนละครั้งที่เขา นิมนต์พระไปตามสถานที่ต่างๆนะ
นี่หมายความว่าไงครับนิมนต์พระไปที่
ไปรับบิณฑบาตแล้วก็ เขาจะถวายเครื่อง จะเป็นเครื่องอุปโภคบ้างบริโภคบ้างทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง
เป็นวัดธรรมกายใช่ไหมครับ
วัดธรรมกายก็ทำอยู่
แล้วขออนุญาตทางราชการ
ทางราชการก็มีอยู่
ดูแล
หน่วยงานของ สมเด็จพระราชินีที่ เป็นหน่วยงานของทางการเป็นทหารก็มีอยู่
ครับผม ครับครับเพราะ
แต่เขาก็มาดูแลอยู่
ในพื้นที่นี้คงจะต้องมีในหน่วยงานทหารนะครับที่เคลื่อนที่ได้สะดวกครับ
ก็มีอยู่ทหารก็ยังมีอยู่ตามปกติละในพื้นที่นี่ ในการที่เกิดขึ้นก็มีอยู่แต่ ก็ไม่ได้ทั่วถึงว่างั้นเถอะไม่ทั่วถึงไม่ว่าเจ้าหน้าที่ทั้งบ้านเมือง ที่จะเป็นทหารก็ดีทั้งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดี เขามีอยู่แต่ อยากจะให้ เอาใจใส่มากกว่านี้รู้แล้วว่าพื้นที่ที่ไหนที่ มีอันตรายเมื่ออย่างวัดเทพนิมิตรที่เป็นอยู่เนี่ยลองโยมคิดดูที่ในวัดนั้นมีพระอยู่ สองรูป วัดเทพนิมิตรมีพระท่านเจ้าอาวาสพระครูสถิต
ครับผม
เทวธรรมชัยแล้วก็พระยานที่ มรณภาพไปเมื่อ
ครับ
3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
แล้วนอกๆที่ท่านจำพรรษาอยู่สองรูปนั้นน่ะ ต้องอาศัยไปบิณฑบาตที่ วัดทางโน้นนะวัดศรีสุดาจันทร์ที่โดนถูกลอบยิงอะล่ะต้องไปบิณฑบาตทางโน้น การไปบิณฑบาตก็เหมือนกัน ท่านไม่ได้อาศัยเดินไปโดยลำพังตนเองนะต้องมีเจ้าหน้าที่ทหารเขา รับไปบิณฑบาตเสร็จแล้วก็รับนำกลับมาส่ง
ครับผม ก็ผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมวัดเทพนิรมิต ครับก็ ดูสภาพโดยทั่วๆไปเป็นวัดที่สวยงามมากเลยครับอยากจะนิมนต์หลวงพ่อซึ่งรู้จักประวัติของวัดเทพนิรมิตดีเนี่ย ได้กล่าวอธิบายนิดนึงครับว่าที่มาที่ไปของวัดนี้เป็นยังไงและสภาพเป็นยังไงครับแต่ผมดูเห็นแล้วทั่วไปแล้วสวยมากเลยครับ
แต่วัดเทพนิมิตนี้ ถ้าตาม ในพื้นที่ของอำเภอปานาเระนี้เป็นวัดที่เริ่มแรกว่าเป็นวัดเก่าแก่มาก่อนกว่าวัดตั้งนา
เก่าแก่สักกี่ปีครับหลวงพ่อ
ประมาณเกือบจะ200 ปีแล้วมั้งนะ
เกือบ200 ปีแล้วท่านผู้ชม
2 ปีแล้ว เกือบ200 ปีแล้ว แล้วถ้าโยมมาเห็นสภาพของอุโบสถ โยมจะเห็นได้ ทันทีเลยว่า ศิลปะอย่างนี้นะหรือถาวรวัตถุอย่างนี้นี่ที่โยมผ่านมาแล้ว ภายในภาคใต้ตรงเนี้ยมีอยู่ที่ไหนบ้าง
ครับ
มีอยู่ถ้าในภาค18นี้อาตมาว่าไม่มีสักวัด
ผมเห็นหลังคาพระอุโบสถเป็นไม้ใช่ไหมครับผมเห็น
ไม่มีสักวัด เป็นไม้ทั้งหมดเป็นไม้นะครับ
เป็นไม้ สภาพก็ยังดีอยู่
แต่เพียงแต่ บางช่วงมันก็ ผุพังไปบ้าง
ครับแล้วลักษณะอะไรนะที่เป็นถาวรวัตถุที่อยู่รอบๆโบสถ์เขาเรียกอะไรหลวงพ่อเอาเรียกผมกลัวเรียกไม่ถูกครับ
ใบเสมา ใบนิมิตของนิมิตปักใบเสมาของ
ไม่เหมือนกับ
ไม่เหมือนครับไม่เหมือน
พระอุโบสถครับลักษณะเป็น
เขาทำคล้ายๆกับทำกับหิน
ครับ
ทำกับหินถ้าเป็นส่วนใหญ่ แล้วภายในอุโบสถมีภาพฝาผนังเนี่ยนะข้างในอุโบสถมีภาพฝาผนัง เป็นของเก่าละในพื้นที่ตรงนั้นเป็นของเก่าอยู่ ฉะนั้นการที่ท่าน พระครูสถิตเทวธรรมชัยนี้เข้ามาอยู่แต่ก่อนวัดนั้นไม่มีพระนะโยมนะไม่มีพระคล้ายๆกับว่า พระไม่ได้เข้ามาอาศัยอยู่หลายสิบปีมาแล้วนะ เมื่อ ประมาณปี 2534 นี่ พระครูสถิตเทวธรรมชัย ท่านได้เข้ามาอยู่ประจำที่นั่น
ครับ
จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับอันนี้เข้ามา
พระครูสถิตสภาพเป็นยังไงครับตอนนี้
ก็
มี
อาการ
ยังแข็งแรงดี
ไม่แข็งแรงแล้วอาพาธหนักแล้วตอนนี้ รู้สึกว่าจะ ไม่ทราบจะ ไหวหรือเปล่านี่
ผมก็ไป
นะจะไหวหรือเปล่าตอนนี้นะครับ
พาผู้ชมไปเยี่ยมชมว่าท่านก็เป็นอาพาธ
นั่นนะ อาพาธหนัก
นะครับเป็นมะเร็งในตับขั้นสุดท้าย
อาพาธหนัก แต่นี่แหละเป็นปัญหาว่าต่อไปถ้าเมื่อท่านไม่มีเนี่ย ตรงนั้นทั้งวัดศรีสุดาจันทร์วัดเทพนิมิตร ไม่ทราบจะทำยังไงอยู่ เพราะหลายปีมาแล้วนี่เรายังหาเจ้าอาวาสไม่ได้ที่วัดศรีสุดาจันทร์ มีอยู่พระรูปเดียวนะมีหลวงตาอยู่รูปเดียวที่ในพระวัดศรีสุดาจันทร์ ที่จัดงานของพระญาณเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย นี่ก็เหมือนกันถ้าท่านเจ้าอาวาสนี้มรณภาพลงก็จะต้องไปจัดงานที่วัดทางโน้นละเพราะวัดทางนี้ไม่มีคนเลยไม่มีไทยพุทธเลยแม้แต่วัดเดียวบ้านเดียวนะ
ไม่มีไทยพุทธแล้วอยู่ดีวัดโผล่มาได้ไงครับหลวงพ่อ
รอบๆก็นี่นะที่ลงโยม วิเคราะห์ดูซิว่าวัดสร้างอยู่ฐาอุโบสถสร้างอยู่ในฐานะเนี้ยในลักษณะนี้นี่ถ้าไม่มีบ้านคนสักหลังนี่มันจะสร้างได้ไหมฉันถามเถอะ ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันจะสร้างขึ้นมาได้ไหม โยมประมาณดูซิว่าถ้าสร้างในลักษณะนั้นในปัจจุบันนี้ประมาณเท่าไหร่ ถ้าเป็นเงินปัจจุบันเนี่ยจะใช้ประมาณ
โอ้โห
กี่ล้านโยมถามมันเถอะ
ประเมินไม่ได้เลยครับผม
แล้วในสมัยโน้นที่ ไม่มีคนสักบ้านรอบๆวัดนี่แล้วก็สร้างได้ลักษณะนั้นมันจะเป็นไปได้ไหม อาตมาเข้าใจว่าแต่ก่อนนี้คงจะมีโยมเยอะในพื้นที่ตรงนั้นน่ะ อาจจะมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งทำให้คนในพื้นที่ส่วนนั้นน่ะ อพยพออกไปก็เป็นได้
เดี๋ยวขอนิมนต์ถาม คำถามสุดท้ายเลยครับแล้วการที่มีชุมชนอิสลามมันล้อมรอบ หนาแน่นเนี่ยทำให้ความเข้าใจของคนในภูมิภาคอื่นโดยเฉพาะคนในกรุงเทพเขาเข้าใจว่าศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นตัวต้นเหตุแห่งการ ความไม่สงบความไม่รุนแรงความรุนแรงที่เกิดขึ้นนี่จริงหรือเปล่าครับ
อันนี้ถ้าเราคิดกันตามความเป็นจริงนะโยมนะในสมัยก่อนที่อาตมาอยู่ที่นี่ก็ดีหรือวัดต่างๆที่อยู่ตรงนั้นก็ดี อยู่กันมาด้วยความสงบนะทั้งมุสลิมทั้งไทยพุทธเนี่ยอยู่กันมาด้วยความสงบ
หลวงพ่ออยู่ตั้งแต่ที่เกิดมาจน70
แต่หลังจาก นี่แหละปี247มาเนี่ย ที่มีเหตุการณ์เริ่มหนักขึ้นทุกวันไม่ทราบละจะเป็นฝ่ายพุทธหรือจะเป็นฝ่ายมุสลิมก็ตามที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้นะ มุสลิมที่เขาอยู่ในพื้นที่เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะ ให้ความ ปลอดภัยได้ กับคนของเขาและกับคนของเราแต่ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้นี่
ครับผม
เว้นมาหลายปีแล้วนะที่ไม่โดนพระนี่ มาเริ่มขึ้นมาวันที่24นี่แหละเริ่มโดนพระอีกแล้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้นนั้นก็ขอฝากบรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย ทั่วประเทศนี่แหละ ให้ดูด้วยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย มีอะไรบ้างที่เป็นเงื่อนไขบ้างไหม ที่กลับมาสู่พระอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ขอความเมตตาด้วยว่า ให้พูดความจริงกันว่าถ้า มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยทางบ้านเมือง ไม่ว่าละจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือแม้แต่รัฐบาลในขณะนี้เนี่ย ท่านมีนโยบายอย่างไรบ้างที่จะเข้ามาดูแลทั้งฝ่ายพุทธทั้งฝ่ายมุสลิม อย่าให้มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น ถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นก็ผลกระทบมันก็ตกมาที่ พุทธศาสนาอยู่เหมือนเดิม
ครับผม
เพราะพระพุทธศาสนาหรือพระภิกษุ ในวัดต่างๆเนี่ยเป็นจุดอ่อนของ กลุ่มนี้อยู่ ถ้าเขาก็รับกระทบความกระทบมากทางเขาเขาก็มาลงที่เราเนี่ยเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะทำอย่างไรฉันถามว่าจะทำอย่างไรไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลทหารตำรวจ ไม่ว่าที่อยู่ในพื้นที่หรือที่ดูแลในพื้นที่นี้ก็ตามท่านจะมีนโยบาย ทำอย่างไรอย่าให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธก็ดีจะเป็นมุสลิมก็ดี ให้อยู่กันอย่างมีความสุขนะอาตมาว่าต้องขอร้องทางบ้านเมืองล่ะ ต้องยึดกฎหมายเป็นหลัก
ครับ
นะครับยึดกฎหมายให้เป็นหลัก อย่าปล่อยปละละเลยนะครับขอยึดกฎหมาย ถ้าไม่ฉะนั้นอาตมาว่ายัง เหตุการณ์ยังจะไม่นิ่งนะโยมนะ
ครับผมขอบพระคุณนะครับ
ขอเจริญพร
ครับรายการเยี่ยมแดนใต้เราก็มีหน้าที่มาสร้างขวัญและกำลังใจนะครับโดยเฉพาะให้กับ พระสงฆ์พระภิกษุสงฆ์และพุทธศาสนิกชนแล้วยังขอให้กำลังใจรวมไปถึงข้าราชการทหารและตำรวจที่ทุ่มเททุกๆฝ่ายนะครับทุกๆฝ่ายที่ทุ่มเท กำลังและความสามารถในการแก้ไขปัญหานี้ส่วนจะบรรลุผลหรือมิผลยังไงก็ต้อง ทุ่มเทความพยายามกันต่อไปนะครับก็ลำดับสุดท้ายนะครับก็เป็น ขออนุญาตให้ฝากกำลังใจจาก <coughs> หลวงพ่อพระพรหม วชิรญาณเจ้าวาดวัดยานนาวาและกรรมการมหาเถรสมาคมประธานมูลนิธิ พระรัตนตรัยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับขอมอบให้กำลังใจให้กับหลวงพ่อ